ครับก็นะครับสวัสดีนะครับ นักเรียนม.4 ทุกคน นี่ก็มาถึง แนวข้อสอบ กันแล้วนะครับข้อสอบกลางภาค ก็อยากให้ตั้งใจดูคลิปนี้ดีๆนะครับเพราะว่า คือถ้าเรารู้แนวไว้ก่อนแล้วไปทำเนี่ยมันจะไวขึ้นนะครับ อ่ะนะก็เมื่อวานก็ส่งไปให้ดูแล้วนะครับให้เตรียมตัวมาก่อน เดี๋ยววันนี้ก็จะอัดคลิปเฉลยให้นะครับ มาดู ข้อแรกเลยนะครับเขาบอกว่าประพจน์ใดมีค่าความจริงเป็นจริง ครับเขาถามว่าประพจน์ใดเป็นจริงทีนี้ ก็คือเราก็ต้องหาค่าก่อนว่า กขคงเนี่ย แต่ละอันมันเป็นจริงหรือเปล่านะครับ มาดูข้อกอไก่นะครับ ตัวเชื่อมคือก็ต่อเมื่อนะครับ เราก็มาดูว่า2บวก5เท่ากับ7จริงไหมอ่ะก็เป็นจริงเขียนไว้ข้างบนนะครับ5ลบ2เท่ากับ1จริงไหมเป็นเท็จครับ ต่อไปก็มาหาค่าว่าจริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นอะไรครับ จริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นเท็จนะครับ มาดูขอไข่2คูณ3เท่ากับ6จริงไหมจริง แต่นี่คือตัวเชื่อมนะครับแต่ก็คือและถูกไหมครับ7บวก3เท่ากับ10ก็คือจริง <laughs> จะเขียน10จริงนะครับจริงและจริงเป็นจริงนะฮะ สรุปตอบก็ขอไข่ นะครับประมาณนี้ ย้ำนิดนึงนะครับพอเวลาเข้าห้องสอบไปเนี่ยให้เราเขียน สูตรนี้ไว้เลยนะครับเขียนตัวเชื่อม5ตัวนี้ไว้เลยนะครับกันเราลืมเพื่อเราจะได้มาเปิดดูได้ ครับ ข้อต่อไปตรงนี้ หลายๆคนงงอ้าวทำไมมีแต่โจทย์ก็คือบอกไว้ว่า โจทย์มันมีให้หาเป็นเท็จด้วยนั่นเองนะครับ มีให้หาเป็นจริงแล้วก็มีให้หาเป็นเท็จนะครับแต่ว่าลักษณะตัว ลักษณะช้อยก็คล้ายๆกันแบบนี้แหละ นะครับ ก็แค่บอกไว้ว่ามีทั้งจริงแล้วก็เท็จ ข้อต่อไปครับประพจน์ใดมีค่าความจริงเป็นเท็จเสมอย้ำนะครับคำว่าเสมอนะ ย้ำคำว่าเสมอนะครับคำว่าเสมอเพราะฉะนั้นมันจะเป็นจริงไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก่อน มันจะเป็นจริงไม่ได้เลยมันต้องเป็นเท็จอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปเจออะไรก็คือต้องเป็นเท็จอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจก็ให้แทนค่าลงไปนะครับ เช่นกอไก่ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อถูกไหมครับ ให้เราแทนค่า p เป็นจริงก็ได้นะครับ ถ้า p เป็นจริงนิเสธ p ก็ต้องเป็นเท็จ เท็จก็ต่อเมื่อจริง ก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นเท็จ ลองแทน p เป็นเท็จบ้างนะครับตัวนี้ก็ต้องเป็นจริง จริงก็ต้องเมื่อเท็จก็ต้องเป็นเท็จ เพราะนั้น เราลองแทนค่า p แล้วว่า p เป็นจริงกับเป็นเท็จเนี่ย มันตัวเชื่อมมันพอมันทำมันก็จะได้เท็จเสมอไม่มีทางเป็นจริง ตอบกอไก่แน่นอนทีนี้มาดูขอไข่ทำไมถึงผิดนะครับ ข้อนี้เอานิเสธเข้าได้ไหมครับได้นะครับนิเสธเข้าจะเป็นอะไรเอ่ย จะเป็น p หรือนิเสธ p ถูกไหมครับเข้าไปเจอเป็น p และเป็นหรือ p เป็นนิเสธ p หรือนะครับเราก็กำหนด p ให้เป็นจริงก็ได้ จริง ถ้านี้เป็นจริงนี่ก็ต้องเป็นเท็จถูกไหมครับ จริงหรือเท็จเป็นอะไรครับ เป็นจริงก็จบแล้วไม่ตรงเนาะ เพราะเขาถามว่าเท็จเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นตอบกอไก่ ต่อไปมาดูประพจน์ใดเป็นจริงเสมอนะครับเหมือนกันก็เอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามา ก็จะกลายเป็น p หรือนิเสธ p ลองให้ p เป็นจริงดูนะครับ p เป็นจริงอันนี้ก็ต้องเป็นเท็จ จริงหรือเท็จ ก็ต้องเป็นจริงถูกไหมครับลองให้ p เป็นเท็จบ้าง ถ้า p จะเป็นเท็จนิเสธ p ก็ต้องเป็นจริงนะครับ เท็จหรือจริงก็เป็นอะไรครับเป็นจริงเพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นจริงอย่างเดียวเลย ถูกไหมครับ อ่ะมาดูข้อนี้ทำไมถึงผิดอ้าวทำไมถึงผิดข้อนี้และอ่ะ และจริงและจริงอ่ะเราแทน p เป็นจริงแต่มีอีกตัวหนึ่งนะครับเราแทน p เป็นเท็จได้ เท็จและเท็จเป็นเท็จไงครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นจริงแค่อันเดียวมันมีเท็จด้วยผสมด้วยนะครับโจทย์ถามว่าเป็นจริงเสมอ ไม่ว่าแทน p เป็นจริงหรือเป็นเท็จมันก็ต้องเป็นจริงอย่างเดียวเลยแต่อันนี้พอแทน p เป็นจริงแล้วมันเป็นจริงแต่พอแทน p เป็นเท็จมันเป็นเท็จนะครับมัน มี2ตัวเลยนะครับมันไม่ได้เป็นจริงตลอด อ่ะข้อต่อไปเลยครับ ประพจน์ p และ q เป็นจริงเมื่อใดเป็นจริงเมื่อใด และจะเป็นจริงเมื่อใดและมีแค่กรณีเดียวคืออะไรครับ p เป็นจริง q ต้องเป็นจริงนะครับที่มาดูครับ กอไก่ p เป็นจริงผ่านไหมครับผ่านนะเพราะว่าเราจะให้ p เป็นจริง นิเสธ q เป็นจริงนิเสธ q เป็นจริง q ก็ต้องเป็นอะไรครับ q ก็ต้องเป็นเท็จ ถูกไหมครับ ผิดนะครับเพราะเราต้องการ q ที่เป็นจริงนะ ข้อขอไข่ครับนิเสธ p เป็นเท็จ นิเสธ p เป็นเท็จ p ก็ต้องเป็นจริงนะครับ q เป็นจริงโอเคผ่าน2กรณีตอบขอไข่ นะครับ ต่อไปครับ ข้อต่อไปเขาให้หาอะไรครับนิเสธนะครับ โจทย์ให้หานิเสธของ หมดนี่เลย ของก้อนนี้ นิเสธของก้อนนี้ต่อไปนะครับ นี้ให้เรามาดูก่อนว่าตัวเชื่อมมันคืออะไรตัวเชื่อมคือหรือ นะครับ เอาง่ายๆเลยเราแทนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือถ้าใคร ไม่ต้องแทนก็ แปลความหมายได้เลยนะครับ ถ้าคนแทนเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นพจน์นี้ให้เป็น P นะครับพจน์นี้ให้เป็น Q ก็จะเป็น P หรือ Q นะครับ เจอนิเสธนิเสธอยู่ข้างหน้าเพราะว่าโจทย์บังคับให้เป็นนิเสธถูกไหมครับ นิเสธก้อนนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ นิเสธทั้งก้อนนี้ก็จะเป็นเอานิเสธเข้าไปนิเสธ P หรือเป็นและนิเสธ Q เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้เป็นนิเสธ P และนิเสธ Q นะครับจากเดิมเป็น P 6 เป็นตรรกยะเป็น P พอคำตอบเป็นนิเสธ ก็ต้อง เปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะครับหรือตัวนี้เปลี่ยนเป็นและ Q ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตรงข้ามเพราะว่าตรงนี้มันนิเสธ Q นะครับ อ่ะนี่มาดูครับ6ไม่เป็นตรรกยะ จากเดิม6เป็นตรรกยะนะครับ พอเจอนิเสธเป็นนิเสธ p ก็เป็นไม่เป็นตรรกยะเอ้ยไม่เป็นตรรกยะถูกนะครับ ตัวเชื่อมเป็นอะไรครับ และนะครับตัวนี้เป็นตัวเชื่อมอะไรครับหรือผิดทันที ข้อนี้ไม่ต้องตรวจสอบอีกแล้วครับเพราะว่าเป็นอะไรฮะเป็นหรือตัวเชื่อมไม่เปลี่ยนเห็นไหมครับเจอนิเสธตัวเชื่อมต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนเป็น จากหรือเป็นและนะครับ อ่ะมาดูขอไข่ครับ6เป็นอตรรกยะ ดูนะครับทำไมถึงถูก โจทย์ให้ตรรกยะ แต่พอเจอนิเสธ เป็นอตรรกยะถูกนะ ไม่จำเป็นต้องมีคำว่าไม่เสมอไปนะครับมันเปลี่ยนเป็นค่าตรงข้ามก็ได้นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นและครับถูก Q เอ้ยไม่ใช่ Q พายเป็นตรรกยะ ก็เปลี่ยนเป็นพายไม่เป็นตรรกยะก็ได้นะครับ มีไม่อยู่เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบขอไข่ นะครับ อ่ะมาดูข้อนี้ครับ กำหนด PQR เป็นจริง x y เป็นเท็จนะครับ คือ อันนี้เป็นข้อช้อยนะครับข้อช้อยมันต้องการความรวดเร็ว จริงๆเราไม่ต้องใช้โยงก็ได้นะครับถ้าใช้โยงก็จะกินพื้นที่แล้วก็ช้า ก็ให้เราแทนค่าไปเลยนะครับ P เป็นจริงแทนไปเป็นหัวเลยนะครับ Q เป็นจริง R ก็เป็นจริงก็ทำมาในนี้ก่อนนะครับ จริงแล้วจริง เป็นจริงถูกไหมครับแล้วก็เอาจริงตัวนี้ไปแล้วจริงอีกทีหนึ่งจริงแล้วจริงก็เป็นจริงนะครับ อ่ะเขาถามว่าข้อใดเป็นจริงก็ตอบกอไก่ไปแล้วนะครับนี่มาดูขอไข่ทำไมผิด P เป็นอะไรครับแทนค่าไป P เป็นจริง X เป็นเท็จ อ๋อข้อนี้เหมือนครูต้องแก้โจทย์ Q ตัวนี้ต้องแก้เป็น x นะครับโทษที ขออภัย y เป็นเท็จ x ตัวนี้ก็ เป็นเท็จนะครับอ่ะดู จริงหรือเท็จ หรือนะครับจริงหรือเท็จ ก็ต้องเป็นอะไรครับจริงนะครับ แล้วกับ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นจริงแล้วเท็จเป็นอะไรครับ เป็นเท็จครับเห็นไหมแต่เขาให้หาจริง ก็ตอบกอไก่นะครับ หน้าต่อไปเลย อ่ะข้อนี้ก็ อาจจะงงกันนะครับ โจทย์กำหนดให้นิเสธ P 1 อันนะ Q แล้ว R อีก1อัน P หรือนิเสธ R อีก1อัน เป็นจริงทุกกรณี คำว่าเป็นจริงทุกกรณีหมายความว่าอันนี้ก็เป็นจริงอันนี้ก็เป็นจริงอันนี้ก็เป็นจริง จริงทั้ง3ก้อนเลย นะครับ แล้วเขาให้หาว่าข้อไหนเป็นจริง อ่ะดูครับ เขียนไว้ข้างๆเลย P Q R นิเสธ P เป็นจริงถูกไหมครับเพราะโจทย์บังคับให้เป็นจริงนิเสธ P เป็นจริงเพราะฉะนั้น P จริงๆต้องเป็นอะไรครับ P ต้องเป็นเท็จนะครับ P ต้องเป็นเท็จ Q อ่ะ P จะเป็นเท็จใช่ไหมเราเอา P มาแทนค่าก่อน P ตัวนี้เป็นเท็จเนาะ P เป็นเท็จ หรือดูนะครับหรือ เขาบังคับให้เป็นจริงใช่ไหมครับ แต่หรือมันมีอยู่หนึ่งกรณีที่เป็นเท็จก็คือเท็จหรือเท็จ ถูกไหมครับ ถ้าเราให้นิเสธ R เป็นเท็จ แสดงว่า ประพจน์นี้ ไม่ได้เป็นจริงตามที่เขาบอกถูกไหมครับ ถ้าครูแทนตรงนี้เป็นเท็จ เท็จหรือเท็จ มันก็เป็นเท็จมันก็ผิดถูกไหมครับ เพราะเราต้องแทนก้อนนี้ให้เป็นอะไรครับจริงเนี่ย หมายความว่านิเสธ R ต้องเป็นจริง ถูกไหม เท็จหรือจริงจะเป็นจริงถูกไหมครับนิเสธ R เป็นจริง R ก็ต้องเป็นอะไรครับ R เป็นเท็จ ได้ R แล้วก็ไปแทนค่าตรงนี้ต่อ R เป็นเท็จ อ่ะมาดูนะครับแล้ว ที่เราจำว่าไงครับจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ แต่เราไม่ต้องการให้เป็นเท็จถูกไหมครับเราต้องการให้เป็นจริงเพราะฉะนั้นเราจะบังคับให้ Q เป็นจริงไหมครับ ไม่นะครับเพราะว่าถ้า Q เป็นจริงก้อนนี้จะเป็นเท็จทันที เพราะฉะนั้น Q ตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับ Q ตัวนี้ต้องเป็นเท็จนะครับ นี่ ได้แล้วสรุป P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ ก็เอาไปแทนในนี้นะครับไปแทนหาค่าในนี้ อ่ะลองแทนมาเลยครับนิเสธ P P เป็นเท็จนิเสธ P เป็นจริง R เป็นเท็จนิเสธ R เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ จริงและจริงเป็นจริง เท็จหรือเท็จเป็นเท็จ ก็ตอบข้อไหนเขาถามว่าเป็นจริงก็ตอบกอไก่ นะครับประมาณนี้ อ่ะข้อต่อไปครับ นิเสธของ ประโยคนี้เอานิเสธมาแก้ว ก็เหมือนข้อเมื่อกี้นะครับเหมือนข้อไหนนี่เหมือนข้อไอตรรกยะอตรรกยะอะไรพวกนี้นะครับ แต่ข้อนี้ตัวเชื่อมเป็นอะไรครับ แล้วนะครับแล้วนะ กำหนดให้ประพจน์ ข้อความข้างหน้านี้เป็น P นะครับ ข้อความหลังเป็น Q แล้วเราจะเขียนได้เป็น P แล้ว Q เอานิเสธไว้ข้างหน้านะครับเพราะว่าโจทย์ได้หานิเสธ ถูกไหมครับเอานิเสธไว้ข้างหน้า นิเสธเข้าได้ไหมครับไม่ได้ครับ ต้องแปลงข้างในก่อนเนอะหน้าแล้วหลังเปลี่ยนเป็นนิเสธ นิเสธหน้าหรือหลังนะครับเอาเข้าได้ยังครับเข้าได้แล้ว เจอกันเป็น P เจอหรือเป็นและเจอ Q เป็นนิเสธ Q นะครับสรุปเราทำเป็นก้อนนี้ P เหมือนเดิมไหมครับ P เหมือนเดิมแสดงว่าข้อความนี้ไม่เปลี่ยนนะครับจากแล้วเปลี่ยนเป็นและนะครับ จาก Q ไปเป็นนิเสธ Q เพราะฉะนั้นข้อความข้างหลังจะเป็นตรงข้าม แล้วจะเปลี่ยนเป็นและทันทีโอเคไหมครับ แต่ตัว P ยังเหมือนเดิมเนาะ P ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกบยังร้องเหมือนเดิมนะครับกบร้องกบร้องมีเหมือนกันเอาและและเหมือนกันแต่แตกต่างที่ข้างหลังนี้นะครับมันเฉือนกันข้างหลังนี้ จากฝนตกมันเป็นนิเสธ Q ก็ต้องไม่ตกนะครับก็คือขอไข่ เพราะกอไก่มันตกขอไข่มันไม่ตก นะครับเพราะว่าโจทย์บอกว่าตกแต่จริงๆมันต้องเปลี่ยนเป็นตรงข้ามคือไม่ตก นะครับ อ่ะข้อนี้นะครับ ข้อนี้อย่างงโจทย์นะข้อนี้เขาบอกว่าประพจน์ใดเป็นตรงข้ามคำว่าตรงข้ามก็คือนิเสธนั่นเลยครับ อันเดียวกันเนาะ ตรงข้ามกับนิเสธนี่อันเดียวกันนะครับ แสดงว่าเราจะหานิเสธของก้อนนี้นะครับ ก็คือให้เติมนิเสธไปข้างหน้านั่นเอง นิเสธ P แล้ว R อย่างนี้นะครับ เข้าไม่ได้ก็เปลี่ยนข้างในก่อนเนาะ นิเสธหน้าหรือหลังแล้วค่อยเอานิเสธเข้าไปนะครับ เป็น P หรือเป็นและนิเสธ R ก็ดูคำตอบว่าอันไหนตรงกับอันนี้ก็ตอบนะครับประมาณนั้น อ่ะข้อต่อไปเลยครับ ประพจน์ใดสมมูลสมมูลสมมูล สมมูลเราเอานิเสธเข้าได้ไหมนะครับ ไม่ได้ก็ต้องทำข้างในก่อน นิเสธหน้าหรือหลังนะครับอ่ะเอานิเสธเข้าไปครับเป็น Q หรือเป็นและ R เป็นนิเสธ R ตอบข้อไหนครับ Q และนิเสธ R นี่ไง นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นนะครูบอกแล้วครูย้ำสูตรนี้นักหนาแล้วนะครับสูตรหน้าแล้วหลังเนี่ยใช้ได้เยอะนะครับ อ่ะต่อไปครับ ประพจน์ใดสมมูลกัน ประพจน์ใดสมมูลกันอันนี้ให้ไปดูในชีตนะครับมีอยู่2ข้อเนาะ ให้ไปดูในชีตนะครับ ก็เน้นสูตรนี้ บอกแล้วว่าเน้นสูตรนี้นะครับ สูตรหน้าแล้วหลัง ไปดูในชีตนะครับที่มันสมมูลที่มันใช้ ที่ครูให้ทำสมบัตินี้เยอะหน้าแล้วหลัง ที่ครูให้แปลงหน้าแล้วหลัง10ข้ออะไรพวกนั้นนะครับ ไปดูเยอะ นะครับ อ่ะข้อนี้ครับ ข้อนี้ขอย้ำ ข้อนี้กาดอกจัน3อันเลย อ่ะดูนะครับ ถ้าข้อนี้นะครับถ้าไปเจอข้อนี้นะเขาจะมี1ข้อ1ข้อ2ข้อ3มาให้ แล้วถามว่าข้อใดถูกต้อง เขาจะให้ดูว่า3อันนี้มันสมมูลกันไหม หรือ1สมมูลกับ2หรือ1สมมูลกับ3หรือ2สมมูลกับ3หรือสมมูลกันหมดหรือไม่สมมูลกันเลยอะไรเงี้ยนะครับมันจะเกี่ยวการสมมูล นะครับ นี้เกี่ยวการสมมูล ก็คือเราใช้สมบัตินี้เข้ามาช่วย เนี่ย หน้าแล้วหลังเนี่ยครูบอกแล้วนะครับสมบัตินี้นะ อ่ะก็เราลองเปลี่ยนนี้ครับหน้าแล้วหลังเปลี่ยนเป็นอะไรครับ ใส่อะไรรอไว้เลยนิเสธกับหรือเนาะ นิเสธหน้าหรือหลังอ่ะได้ละ ต่อไปนี้นะครับ แล้วอยู่นี่แสดงว่ามองก้อนนี้เป็นหน้าก้อนนี้เป็นหลังเนาะ นิเสธ หรือ นิเสธหน้าหรือหลัง อ่ะอันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมันมาให้แล้ว ที่เห็นแน่ชัดเลยที่ชัดๆเลยว่าอันไหนสมมูลกัน1กับ3เห็นไหมครับเหมือนกันเด๊ะเลย1กับ3นี่แน่นอนแต่เรามาดู2เอ๊ะ2มันก็คลับคล้ายคลับคลานะมันก็เอ้ย เฮ้ มันมีคล้ายๆกันแต่ว่ามันเยอะกว่านะครับ คือถ้าเราไม่รู้เนี่ย เราจะตอบเลย1กับ3สมมูลกัน เราตอบกอไก่เลย นะครับโดยที่เราไม่ได้เอะใจของใคร จะให้เราลองใช้สมบัติการแจกแจงไปก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นหรือตรงนี้เป็นและนะ แจกแจงเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นนิเสธ x หรือ x ถูกไหมครับ แล้วก็เชื่อมด้วยและ นิเสธ x หรือ y อ่ะ ดูดีครับไฮไลท์เลยครับตรงนี้ครับ สังเกตนะครับ ไอตัวนี้เหมือนเพื่อนไหมเนี่ย นิเสธ x หรือ y เฮ้ยมันเหมือนนะ เห็นไหมนี่ เอาจริงคือเหมือนเพื่อนอ้าวแล้วตรงนี้มีไว้ทำอะไรอ่ะดูนะครับดูดีๆนะครับตรงนี้ครูย้ำเลยนะ ถ้าเราไม่รู้เลยเราผิดเลยนะ นิเสธ x หรือ x ดูนะครับ หรือจะเป็นเท็จได้ก็เมื่ออะไรครับมีแค่กรณีเดียวคืออะไรครับเท็จ เท็จหรือเท็จถูกไหมครับมันต้องเป็นเท็จเหมือนกันเนาะ เนี่ย มันต้องเป็นเท็จเหมือนกันถึงจะเป็นเท็จถูกไหมครับ นอกนั้นจะเป็นจริงหมดเลย แต่ตรงนี้เป็นเท็จได้ไหมครับ อันนี้นิเสธ x อันนี้ x มันไม่มีทางเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีทางที่จะเป็นเท็จทั้งคู่ได้ ถูกไหมครับแสดงว่าวงเล็บนี้จะเป็นจริงอย่างเดียวเลย วงเล็บนี้จะเป็นจริงเสมอเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเอา x เป็นเท็จหรือ x เป็นจริง วงเล็บนี้จะเป็นจริงเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเชื่อมด้วยและ แล้วก็วงเล็บนี้เป็นจริงเสมอนะครับให้เรามองข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับ มองข้ามได้เลยสรุปก็เหลือแค่อันนี้อันเดียว วงเล็บนี้วงเล็บเดียวได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเชื่อมด้วยและนี้เป็นจริงนะครับ เราก็มองวงเล็บนี้ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นข้อ2ก็คือได้แค่ตัวนี้พอตัวนี้ไม่ต้องมองแล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นจริงแล้วนะครับเป็นจริงเสมอเชื่อมด้วยและด้วยนะครับ ไว้เรามองแค่ตัวนี้นะครับ สรุปว่าทั้ง3อันสมมูลกันนะครับ1 2 3สมมูลกัน ให้ระวังดีๆนะครับตรงนี้นะ ย้ำนะครับ ต่อไป ประพจน์ใดเป็นสัจจนิรันดร์นะครับออก3ข้อ ออก3ข้อ มีที่ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ด้วยนะครับคำถามจะถามว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ด้วย ถ้าเป็นสัจจนิรันดร์แสดงว่ามันขัดไหมครับ เป็นสัจขัดไหมครับขัดนะครับเพราะว่าจะเป็นขัดสัตสมเนาะ แต่ถ้าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ก็คือจะไม่ขัดนะครับ ให้เราทำวิธีการขัดแย้งก็ดีนะครับ เนี่ยเรื่องสัจจนิรันดร์นะ เน้นวิธีการขัดแย้งนะครับมีอยู่3ข้อครูย้ำว่ายากนะครับ ย้ำว่ายาก ไปลองทำดูนะ มันจะงงๆหน่อยแหละนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ตัวเชื่อมหลักคือแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้เป็นจริง ก้อนนี้เป็นเท็จ ถูกไหมครับ P เป็นเท็จเอาแทนค่า P ตัวนี้เป็นเท็จ และจะเป็นจริง และจะเป็นจริง เมื่อ จริงและจริงถูกไหมครับแต่ตัวนี้เป็นเท็จไปแล้ว ตัวนี้เป็นเท็จไปแล้วอะ มันจะเป็นจริงให้ไหมอะ ไม่เป็นจริงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ขัดแน่นอน เป็นสัจจนิรันดร์แล้วนะครับ เอาแล้วทำไมข้อนี้มันถึงไม่เป็นสัจจนิรันดร์ตัวเชื่อมแล้วเนาะ จริง แล้วเท็จ วงเล็บนี้เป็นเท็จนะครับ นิเสธ P เป็นจริง P ก็ต้องเป็นอะไรครับ P เป็นเท็จ ถูกไหมครับ P เป็นเท็จ หรือจะเป็นเท็จเมื่อเท็จหรือเท็จเราให้ R เป็นเท็จได้เท็จหรือเท็จเป็นเท็จเพราะนั้นไม่ขัดนะครับไม่ขัด ก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะครับตอบกอไก่ไปแล้ว มาดูนะครับข้อสุดท้ายเนาะ การอ้างเหตุผล การอ้างเหตุผลนะครับ คือ1ภายในข้อนี้นะครับมันจะมี2ข้อย่อย ข้อ1กับข้อ2 ซึ่ง ข้อ 1 มี2เหตุ ข้อ 2 มี3เหตุ มีผลเดียวเหมือนกันนะครับ ข้อ 1 2 เหตุข้อ 2 3 เหตุ แล้วคำถาม แล้วคำตอบมันจะเอามา2ตัวนี้มาเชื่อมกันก็คือว่า เช่น ข้อ 1 กับข้อ 2 มันสมมูลกันนะครับ ไม่ใช่สมมูลกันดิสมมูลทั้งคู่อ่ะ เนี่ยอย่างข้อ 1 เราทำมาสมมูล ข้อ 2 เราก็ทำมาสมมูล เพราะเราก็ตอบเลยว่า 1 กับ2ในสมมูล นะครับ แต่ถ้า ข้อ 1 ไม่สมข้อ 2 สมก็ตอบขอไข่เป็นข้อ 1 ไม่สมข้อ 2 สม นะครับ ก็ให้เราทำวิธีการขัดแย้งนะครับ คืออันนี้เป็นข้อกากบาท ให้เราทำวิธีลัดไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะไวกว่า ก็คือเขียนไปตรงนี้เลยอะตรงข้อนี้เลยเนี่ยไม่ต้องมาเขียนใหม่อีกทีนึง นะครับ แต่ถ้าเป็นข้อเขียนก็ต้อง แสดงวิธีทำ นี่ไงข้อเขียนแล้ว ดูนะครับข้อเขียน เนี่ยเขาจะให้ p q r x y มา ก็คือกำหนดค่ามาเลยว่า ไอ p เป็นจริง q เป็นจริง r เป็นจริงอะไรเงี้ยนะครับกำหนดค่ามาแหละไม่รู้อะไรเป็นจริงเป็นเท็จแหละก็กำหนดมาแล้ว ให้เราหาค่าก็คือว่า มันมี2ข้อย่อยนะครับ ก็เขาจะให้โจทย์มาแหละ อาจจะเป็น p หรือ q แล้ว r แล้วก็วงเล็บใหญ่อีกทีนึงแล้วก็ไปแล้ว x อะไรก็ไม่รู้แหละยาวๆอะนะครับ แต่ข้อ2มันจะยาวหน่อยข้อ2เนี่ยยาวปื้ดเลย ให้เราหาค่านะครับ ก็โยงมานะครับแทนค่าลงมาแล้วก็โยงโยงโยงใช้วิธีการโยงเนี่ยโยงโยงเอาโยงมาโยงมา สองข้อนะครับ อ่ะข้อ2ครับ จงหาค่าความจริง เขาไม่ได้ถามนะครับว่าข้อไหนเป็นจริงเขาว่าให้หาค่าให้หน่อย ว่าข้อ1อาจจะเป็นจริงข้อ2อาจจะเป็นเท็จก็ได้ให้หาค่าให้หน่อยนะครับ ก็จากข้อความก็ดูว่า3เป็นคี่3เป็นเลขคี่ไหมอ่ะ ก็เป็นจริงตัวเชื่อมและ1เป็นคู่เป็นเท็จเราก็มาตอบสิครับว่าจริงและเท็จได้อะไรอ่ะ จริงและเท็จก็ได้เท็จนี่ไงเสร็จแล้ว1ข้อ นะครับข้อ2ก็เหมือนกันคล้ายๆกัน ต่อไปข้อ3นะครับตรวจสอบความสมมูลโดยใช้ตารางนี้ไม่ให้เราตีเองนะครับ ตารางนี้ไอ้ที่ครูสอนแบบไม่ต้องตีอ่ะไม่ต้องตีตารางอ่ะ ที่ให้วงกลมคำตอบสุดท้ายอ่ะนะครับก็คือให้เขียนค่าลงมาอย่างข้อ1เนี่ย มันมี2ข้อย่อยนะครับข้อแรกเป็นตาราง4ข้อ2เป็นตาราง8อ่ะไอ้กับนี้แบ่งครึ่งไปเลยไอ้คำว่ากับเนี่ยนะครับ เอาแทนไป p เป็นไรจริงจริงเท็จเท็จ q เป็นจริงเท็จจริงเท็จนะก็หาค่ามาดิหาค่ามาใส่ตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็หาค่ามาหาค่ามาคำตอบคือตรงนี้อ้าวสมไม่สมก็ดูวงกลมนี่สมไม่สมก็ตอบสมมูลไม่สมมูลก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะต่อไปข้อ4ครับตรวจสอบสัจจนิรันดร์โดยใช้การขัดแย้งครับครูบอกแล้วฮะ เรื่องสัจจนิรันดร์เนี่ยเราจะเน้นการขัดแย้งนะครับมีอยู่3ข้อย่อย นะครับก็ลองไปดูในชีตเอานะครับเรื่องสัจจนิรันดร์มีอยู่3ข้อย่อยนะครับ ก็ใช้โยงโยงมาโยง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 ขัดไม่ขัด ถ้าขัดจะเป็นสัตว์ก็ว่าไปนะครับถ้าไม่ขัดก็ไม่สัตว์ อ่ะต่อไปครับข้อท้ายครับข้อเขียนข้อท้าย ตรวจสอบการอ้างเหตุผลนะครับการอ้างเหตุผล การอ้างเหตุผล ก็มีอยู่2ข้อย่อยนะครับข้อย่อยแรกมีอยู่2เหตุ ข้อย่อย2มีอยู่3เหตุ ก็ไปลองทำในชีตดูนะครับลองทำในชีตดูเพราะว่าในชีตก็มีทั้ง2และก็3เหตุ นะครับ ย้อนกลับมา ข้อกาข้อนี้นิดนึง นี่ ที่บอกว่าสัจจนิรันดร์มีอยู่3ข้อที่ว่ายากๆเนี่ย คำว่ายากคืออ่ะย้อนนิดนึงนะครับ การ ตรวจสอบการเป็นสัจจนิรันดร์ทำได้กี่วิธีครับ3วิธีนะครับวิธี1คือตาราง วิธี2คือการขัดแย้ง วิธี3คืออะไรการสมมูล นะครับตารางก็ชิวๆไปแต่ว่า ถ้าข้อกาไม่แนะนำให้ทำตารางนะครับ ให้ทำเป็นการขัดแย้งไม่ก็สมมูลเอา ทีนี้การขัดแย้งก็จะมีเน้นอยู่2เครื่องหมาย2ตัวเชื่อมนะครับก็คือตัวเชื่อมแล้วกับตัวเชื่อมหรือ นะครับแล้วก็หรือ ที่ต้องทำการขัดแย้งนะถ้าตัวเชื่อมหลักเป็นแล้วกับหรือเนี่ยให้ทำการขัดแย้งไปเลยนะครับแต่ถ้าตัวเชื่อมหลักเป็นก็ต่อเมื่อ ให้ทำสมมูลนะครับทำยังไงก็คือแบ่งข้างไปเลยตรวจสอบว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้เหมือนกันเปล่าถ้าเหมือนกันแสดงว่า สมมูลนะครับถ้าสมก็เป็นสัตว์นะครับ แต่ถ้าไม่สมก็ไม่สัตว์ไม่สัจนิรันดร์นะครับ ย้ำนะครับ การขัดแย้งให้ทำแล้วก็หรือแต่ถ้าเป็นก็ต่อเมื่อให้ทำการสมมูลเอา นะครับ ก็เท่านี้แหละครับ จบ